ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมแจ็คสามัญชนนะครับวันนี้มา มาอบไก่ครับอยู่ที่สวนนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับว่าใช้วิธีการอบแบบใด ครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ไปครับ ครับขั้นตอนแรกก็ใส่ตะไคร้นะครับ ผมจะหั่นตะไคร้ไว้ เพื่อนำไปตำเป็น เครื่อง ที่สิหมักไก่นะครับผม ใส่จักประมาณสี่ห้าต้นนะครับซอยตะไคร้นะฮะ ซอยยิ่งถี่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเราต้องไปตำมันจั่งสิตำง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็สิมีเป็นพริกไทยเม็ดนะครับ เครื่องหมักนะครับหมัก เผ็ดเผ็ดร้อนร้อนหอมหอมนี่ก็ใส่หลายแหน่นะครับ คือผมนี่มักมักรสชาติที่จัดนะครับ ก็ใส่แล้วก็โขลกก่อนนะครับ เราสิใส่พริกไทยก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อให้มันตำง่ายนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับสิใส่กระเทียมก่อน อ่า แกะกระเทียม จักสี่ห้าหัวก็ได้นะครับ แล้วแต่อ่าท่านสิ มักรสชาติของกระเทียมน้อย มากนะครับแล้วโขลกให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะครับ ตำให้มันเข้ากันนะครับ ให้มันอ่าละเอียดนะครับ ตำนะครับจนกว่าสิได้ที่นะครับผม ใช้เวลาบ่โดนนะครับ เราค่อยค่อยตำ ตอนนี้ผมเฮ็ดอยู่ที่สวนนะครับ กับบรรยากาศบ้านบ้านนะครับ พอตำเรียบร้อยแล้วครับผมก็สิใส่พวกเครื่องปรุงนะครับ น้ำปลานะฮะ ซอสหอยนะครับ ซอสภูเขาทองนะครับ ฝาเขียว แล้วก็รสดีนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เพื่อสินำไป หมักกับไก่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อ่า ไก่นี่ควรล้างก่อนนะฮะ แล้วก็สิมีตะไคร้นะครับ ใส่ยัดใส่ในตัวไก่นะครับ ตะไคร้ต้นนะครับ ตีให้มันแหลก อ่า บุพอละเอียดแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ ให้มันแตกออกมีกลิ่นหอมนะฮะ แล้วก็นำมายัดเข้าไปในตัวไก่ครับผม แล้วก็บั้งไก่นะครับ เพื่อสิอ่านำเครื่องปรุง เครื่องที่เราตำไว้นะครับ ยัดเข้าไปในตัวไก่นะครับ ถ้าลวกๆไว้มันสิบ่หอมนะครับ ต้องยัดเข้าไปในตัวไก่นำครับ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับ ครับผมต่อไปก็สิ อ่า ดังไฟนะครับ ก่อไฟนะครับ เพื่อเตรียมที่สิอบไก่นะครับ ที่ก่อเป็นเตาถ่านนะครับ ที่สวนก็ง่ายนะครับ มีกิ่งไม้กิ่งหยังก็จับหยุมๆใส่กันนะครับ ก่อไฟก็ติดแล้วครับ สิเน้นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีนะครับกับทางไร่นะครับ พอไฟติดแล้วก็สินำตะแกรงนะครับมาวาง แล้วก็จานวางเข้าไปนะครับ เพื่อเอาไก่อบนะครับ มาตั้งใส่กับจานนะฮะ เพื่อรองไว้นะครับ น้ำนี่ เอ่อ ในขวดแก้วที่เราสิใส่ ใส่น้ำลงในขวดนะฮะ เพราะมันถูกความร้อนมันสิเฮ็ดให้ขวดแตกนะครับ แต่ว่าในจานบ่จำเป็นต้องใส่น้ำนะครับ เพราะผมใส่น้ำแล้วขวดมันแตกนะครับ บ่ต้องเฮ็ดแบบในคลิปที่ผมเฮ็ดก็ได้นะครับ
เอาเอานั่นเล็กเอาหน่อไม้เฮามากินแม่เด้อ
ยัดเข้าไปนะครับ น้ำบ่ต้องใส่นะครับในจาน ย้ำนะครับ มันเฮ็ดให้มันแตกนะครับ เวลาในการอบนี่บ่แน่นอนนะครับ ให้ทุกท่านลองขยันเปิดเบิ่งเอานะครับ พอจับไก่ตั้งไว้ได้ที่พอสมควรแล้ว ให้นำปิ๊บนำมาครอบนะครับ ครอบไว้นะครับ ให้ไฟมันติดนะครับ อย่าให้ควันหลายนะครับ เพราะว่าคันควันหลายมันสิเข้าไปในปิ๊บเฮ็ดให้ไก่มีกลิ่นนะครับ เหมือนของผมนี่คันเป็นควันแบบนี้นี่เฮ็ดให้ไก่มีกลิ่นนะครับ เปิดออกนะครับ นี่สุกแล้วนะครับตัวนี้ พร้อมที่รับประทานนะครับ ครับผมจะได้ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นหนึ่งกำลังใจในการทำคลิปครับ ไปแล้วครับ